คุณผู้ชมครับวันนี้เรามาอยู่ที่พรหมนิมิตนะฮะพี่โต้งกนกเทพสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ชื่อก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นมงคลนะครับและตอนนี้ร้านยิ่งมงคลเข้าไปใหญ่
ครับ
นะฮะไม่มีปลิงดูดเลือด
ใช่ครับติงไปเรียบร้อยหมดแล้วฮะ
แล้วโอ้ยอดขึ้นด้วยแถมงานเนี้ยบแล้วก็รับรถลูกค้าและดูแลได้อย่างทั่วถึง
แชชูเลย ใช่
ข้างหลังนี่ที่คุณผู้ชมเห็นนะฮะคันนี้ทำอะไรครับเจ้า
ครับ
Honda คันนี้
ฮอนด้าคันนี้เบียดฟุตบาทมาฮะ
ล้อเบียดฟุตบาท
แหกมา
ง่ายๆเลยขั้นตอนการซ่อมคือทำขอบให้สวยงามกลึงใหม่
ใช่ฮะ ก็กึ่งใหม่ใช้เครื่อง CNC กึ่งฮะ อันนี้ง่ายๆไม่มีอะไรเป็นแผลตื้นๆ
ครับ
CNC เนี่ยถ้าแผลตื้นๆเนี่ยเคลียร์ได้เลย
ราคา
ราคาวงละ700สำหรับคันนี้ที่ทำเนี่ย
ครับ
วงละ700 บาท
แต่ถ้าไซส์ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆก็ราคาตามนั้น
ก็ว่ากันไปแล้วก็ความยากง่ายก็แตกต่างกันไป
นะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำนะฮะรวมถึงนี่เสร็จ finishing ละ
ครับ
นะฮะดูซิว่าเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ
What's up? What's up? What's up? They only love you when you're on. They only love you when you're on. The only other time is when you're gone. They only love you when.
พี่โต้งครับเนี่ยทำเนี้ยแบบนี้ที่คุณผู้ชมได้เห็นเมื่อกี้ตัดต่อไปเรียบร้อยเนี่ยนะฮะพี่โต้งฝากเบอร์คุณผู้ชมหน่อยฮะ
ค่ะ
ครับก็เบอร์ที่ร้านนะฮะ 02-221-9393 222-6433 แล้วก็เบอร์มือถือ 0816565333 ครับ
333 นะครับผม
มีแต่333 นะคะ
นะเลข lucky นะฮะกับพรหมนิมิตนะครับตั้งอยู่ที่วงเวียน
ครับ
22 ทำงานกันมาหลายปีแล้วนะครับ
ค่ะ
ทำจนงอกเลย
ยิ่ง รายการเราด้วยคุณสามารถดูย้อนหลังดูทุกเคส
ครับ
ที่เป็นไปได้ก็สามารถดูได้เพราะซ่อมได้ทุกอย่าง
ค่ะ
รถคุณชาก็ซ่อมแล้วซ่อมอีก
หลายหลายรอบแล้วด้วย
นะฮะ หลายรอบแล้วนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตมารบกวนอีก
นั่นน่ะสิ <laughs> ได้เลยฮะยินดีจ้ะ
วันนี้ขอบคุณพี่โต้งด้วยครับ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวชมช่วงต่อไปของรายการ Race Show ครับ